ครับน้อง
สวัสดีค่ะ น้องอันดาค่ะ เด็กหญิงณัฐธิดาสวยค่ะ น้องอันดารู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็น Ambassador องค์กรศิลปศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธธิดาเวียนัท ชื่อเล่นชื่อน้องจำปา องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องใบบุญ เด็กหญิงใบบุญใบเจียม น้องใบบุญ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับตำแหน่งนี้ ตำแหน่ง Ambassador ขององค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องภีม เด็กหญิงวรกร หิรัญพฤกษ์ อายุ สิบสาม ปี เป็น Ambassador ขององค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องยาย่าเด็กหญิงณภัสสรสิงโต ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนแม่คุณหมอจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้องยาย่าดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็น Ambassador ขององค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชิรยาอินตาสิงห์ชื่อเล่นชื่อน้องแฟนซี อายุ เก้า ปี ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลพะเยา อยู่จังหวัดพะเยาค่ะ น้องแฟนซีดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ที่ได้เป็น Ambassador ขององค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องต้นหค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี เป็น Ambassador จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชพรศรีโล ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่มอบตำแหน่ง
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงณัฐพร แอลเจริญ ชายหญิงค่ะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับตำแหน่ง Ambassador องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
สวยสวย
เปลี่ยน